จิ๋วแต่แจ๋ว มันสามารถวิ่งได้สองด้านนะครับ เวลามันล้มแล้วปุ๊บมันก็จะตีลังกามาวิ่งด้านนี้ได้ ปึ้งอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกัน เป็นพลาสติกแข็งนะครับ มาดูก่อน ข้างล่างจะเป็น รีโมทนะ ดูรีโมทก่อน ใส่ถ่านตรงนี้ ถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์ เอ เอ นะครับ ใส่ชาร์จ ยู เอส บี นะครับ เอามากอ่ะอันนี้ ก็สงสัยว่าที่ร้านเขาเอาไขควงมาทำอะไรวะ เป็นไงครับ คันนี้ ดูดิ โอ้ เป็นยางแข็งนะ สามารถวิ่งได้สอง สองด้าน บนตีลังกาได้ ยางหนึบๆ อันนี้เขารัดอะไรมาวะเนี่ย อ๋อ แป๊บนึงนะครับ แกะก่อน น่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วมันต้องตัดหรือแกะวะเนี่ย เออ นี่ โอ้โห เหมือนเป็นตัวครอบไว้เฉย ให้ยึดกระถางในกล่อง อันเนี้ย เอาไว้ยึด กับฐาน ที่ติดอยู่ ในกล่องของเขานะ ยึดไว้อย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนตัว ก็เอากลับคืนไปที่เดิมของเขา นี่ยึดไว้ เราก็ได้เอาออกมา นี่ก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับ เสียบสายชาร์จ แล้วก็ใส่ตามรอยของเขา ฝังเรียบอยู่ด้านบน อันนี้คือฝังเรียบ เข้าไป โอเค มาลองเล่นกัน เปิดที่รีโมทก่อน แล้วเปิดที่ตัวรถ นี่นะครับ เด็กน้อย เด็กเล็ก เด็กโตเล่นได้นะ ราคาไม่แพงนะครับ ได้มาในราคา สามร้อย บาท แล้วก็แรงด้วย ก็ขอจบการรีวิวสำหรับสินค้ารถบังคับคันเล็กนะครับ ไว้เพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวรอบหน้าจะรีวิวรถบังคับคันใหญ่นะครับ wltoy หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ต่อไปครับผม โอเคครับ จบการรีวิวเท่านี้ เจอกันคลิปต่อไป